ขอนอบน้อมก้มกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และคติธรรมคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เรื่อง ลองทำหนึ่งนาทีนี้แล้วคุณจะเห็นจิตครั้งแรกในชีวิต ขณะที่กำลังคิดกับความคิดนั้นมันเป็นคนละสิ่งกันโดยสิ้นเชิงและในวันนี้เราจะใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเพื่อพิสูจน์ความจริงข้อนี้ไปพร้อมๆกัน แล้วทุกท่านจะได้พบกับอิสรภาพที่อาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยก็ว่าได้เรื่องโกหกที่ว่านี้มันทำงานกับเราแบบเงียบๆและแนบเนียนมากมันก็คือเสียงในหัวของเราที่พูดคุยกับเราอยู่แทบจะตลอดเวลา ลองนึกตามดูว่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่าเสียงนั้นมันคือเสียงที่คอยคิดตัดสินตัวเราอยู่เสมอว่าทำไมเรายังดีไม่พอหรือทำไมเรายังทำผิดพลาดซ้ำๆอีกเสียงนั้นมันคือเสียงที่ฉุดรั้งเราเอาไว้กับเรื่องราวในอดีต มันคอยฉายภาพความเจ็บปวดให้เราดูซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็ตอกย้ำด้วยคำถามที่ว่าทำไมเขาต้องทำแบบนั้นกับเราและมันก็คือเสียงเดียวกันเลยที่ผลักเราไปสู่อนาคตที่ยังมาไม่ถึงมันสร้างความกังวลสารพัดวาดภาพความล้มเหลวต่างๆให้เราต้องหวาดกลัวเราใช้ชีวิตอยู่กับเสียงนี้มานานมากตั้งแต่เกิดนานจนเราลืมไปเลยว่ามันเป็นแค่เสียงหนึ่งเท่านั้น แต่เรามอบอำนาจทั้งหมดให้มันเราเชื่อทุกอย่างที่มันบอกมีความสุขไปกับมันร้องไห้เสียใจไปกับมันจนในที่สุดเราเป็นเหมือนนักโทษที่ถูกขังอยู่ในเรือนจำที่มองไม่เห็นอย่างไม่รู้ตัว เรียกว่าคุกของความคิดของตัวเราเองนั่นแหละเราเหนื่อยเราสับสนเราอยากจะหยุดคิดใจจะขาดแต่เราก็ไม่เคยรู้ไม่รู้วิธีที่จะหยุดมันได้ แต่เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมามีบุรุษท่านหนึ่งได้ทรงค้นพบทางออกจากคุกนี้ โดยพระองค์ไม่ได้สอนให้เราไปทุบทำลายกำแพงคุกหรือว่าไปต่อสู้กับความคิดของเราให้มันหมดไป แต่พระองค์ท่านทรงชี้ให้พวกเราเห็นความจริงที่น่าทึ่งมากๆเลยว่าแท้ที่จริงแล้วมันไม่เคยมีคุกหรือกรงขังอยู่ตั้งแต่แรกเลยต่างหากสิ่งที่พระองค์ท่านทรงค้นพบมันเรียบง่ายมากเลย แต่มันช่างทรงพลังอย่างน่าอัศจรรย์ที่สุดนั่นก็คือความคิดไม่ใช่เราแต่เราคือผู้มองเห็นความคิดต่างหากลองจินตนาการตามแบบนี้นะคะจะได้เข้าใจง่ายขึ้น คือความคิดทั้งหมดที่อยู่ในหัวของเราตอนนี้ เปรียบเสมือนก้อนเมฆที่กำลังลอยอยู่บนท้องฟ้า บางทีเป็นเมฆก้อนใหญ่สีเทาหม่น ทำให้เรารู้สึกเศร้าหดหู่ บางทีเป็นเมฆสีขาว รูปทรงสวยงาม ที่ทำให้เรารู้สึกสุขใจ พอใจไปกับมัน แต่บางทีก็เป็นพายุเมฆมืดดำที่น่ากลัว ทำให้เราโกรธกังวลสับสนวุ่นวายใจ ก้อนเมฆเหล่านี้ลอยไปลอยมา มันเปลี่ยนแปลงรูปร่างของมันตลอดเวลามันไม่เคยหยุดนิ่งเลย แต่ตัวตนเราที่แท้จริงนั้นไม่ใช่ก้อนเมฆเหล่านั้นเลย แม้แต่นิดเดียวเลย ตัวตนที่แท้จริงของเราก็คือท้องฟ้าต่างหากนั่นเอง ตัวเราคือท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ ที่สงบนิ่งให้เมฆทุกก้อนได้ลอยผ่านท้องฟ้า ไม่เคยเป็นทุกข์ร้อนกับเมฆฝนที่ลอยเข้ามา และท้องฟ้าก็ไม่เคยดีใจเมื่อมีเมฆสวยงามปรากฏขึ้น ท้องฟ้าแค่รับรู้แค่รู้เท่านั้นท้องฟ้าแค่มองเห็น ท้องฟ้าเป็นแค่พื้นที่ว่างที่อิสระให้กับทุกสิ่งได้เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เราคือท้องฟ้านั้น เราคือผู้รู้ผู้ดูผู้เห็นเราคือความสงบที่อยู่เบื้องหลังความคิดทั้งหมด ซึ่งตอนนี้คำพูดเหล่านี้อาจจะยังฟังดูเป็นแค่แนวทางเป็นแค่ปรัชญาที่จับต้องไม่ได้ แต่การทดลองในหนึ่งนาทีต่อไปนี้ มันจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นความจริงที่คุณสัมผัสได้ด้วยตัวเอง เราจะมาพิสูจน์กันว่าคุณคือท้องฟ้าจริง ไม่ใช่ก้อนเมฆที่วุ่นวายเหล่านั้น เอาละถึงเวลาแล้วสำหรับการทดลองหนึ่งนาที ที่จะมอบกุญแจดอกแรก เพื่อคุณได้ไขประตูไปสู่อิสรภาพของตัวคุณเอง หาที่นั่งสบายๆได้เลยที่ไหนก็ได้ที่คุณอยู่ตอนนี้ อาจจะบนเก้าอี้บนโซฟาที่บ้าน หรือแม้แต่นั่งอยู่บนพื้นก็ได้ ไม่ต้องทำสมาธิ ไม่ต้องหลับตา ไม่ต้องพนมมือ ไม่ต้องกำหนดอะไรทั้งนั้น แค่ปล่อยร่างกายให้ผ่อนคลายสบายๆแล้ว ก็หายใจเข้าหายใจออกตามปกติ เหมือนที่คุณทำอยู่อย่างปกติตอนนี้ ก็เริ่มทดลองปล่อยใจของคุณ คิดอะไรเรื่อยเปื่อยอย่างอิสระ จะคิดถึงเรื่องงานที่ยังทำไม่เสร็จ คิดถึงหน้าของคนที่คุณรัก คิดถึงเพลงที่เพิ่งฟังไปหรือคิดถึงเรื่องอะไรก็ได้ที่มันจะคิดขึ้นมา ไม่ต้องห้าม ไม่ต้องผลักไส ไม่ต้องพยายามทำให้หัวมันโล่ง ไม่ต้องพยายามหยุดมัน เพราะนั่นไม่ใช่เป้าหมายของเรา ให้คุณทำตัวสบายๆเหมือนคนกำลังนั่งริมหน้าต่างแล้ว ก็เฝ้ามองดูรถที่วิ่งผ่านไปมาบนถนน รถแต่ละคันคือความคิดแต่ละเรื่องของคุณนั่นเอง รถบางคันก็วิ่งช้าบางคันก็วิ่งเร็ว บางคันสีสวย บางคันก็เก่าคร่ำคร่า หน้าที่ของคุณในตอนนี้มีเพียงอย่างเดียวก็คือ นั่งมองดูมันเฉยๆไม่ห้ามไม่พยายามหยุด แค่รู้แค่ดูอยู่เฉยๆเท่านั้น และนี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุดของการทดลองนี้ โดยทันทีที่คุณรู้ตัวว่ามีรถคันหนึ่งวิ่งเข้ามา ทันทีที่คุณรู้ตัวว่ากำลังคิดเรื่องนี้อยู่ในเสี้ยววินาทีที่คุณรู้ตัวนั้น ให้คุณทำแค่สิ่งเดียวเท่านั้นคือ ละความสนใจจากรถคันนั้น แต่มารู้สึกถึงลมหายใจของตัวคุณเอง รู้สึกตัวแค่ลมหายใจเข้าหนึ่งครั้ง ให้รู้ว่ากำลังหายใจเข้า และลมหายใจออกหนึ่งครั้ง ให้รู้ว่ากำลังหายใจออกแค่หนึ่งรอบเท่านั้น ก็เพียงพอแล้วค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ให้ปล่อยใจสบายๆแล้ว รู้มองดูรถบนถนนในใจของคุณต่อ ถ้ามีรถคันใหม่วิ่งเข้ามาอีก ก็ทำเหมือนเดิมอีกคือ แค่รู้ตัว แล้วก็มารู้ลมหายใจเข้าออกหนึ่งครั้ง ต่อ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เป็นเวลาหนึ่งนาที เอาละค่ะ ครบหนึ่งนาทีแล้ว เป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งคุณอาจรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความพิเศษอะไรเกิดขึ้นเลยคือ ความคิดก็ยังคงเยอะแยะวุ่นวายเหมือนเดิมอยู่ ซึ่งนั่นเป็นเรื่องปกติอย่างที่สุด แต่ลองถามตัวเองดีๆอีกครั้งว่า ในช่วงหนึ่งนาทีนั้นมีแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวไหม ที่คุณรู้สึกตัวว่ากำลังคิดเรื่องอะไรบางอย่าง รู้อยู่เสี้ยววินาทีสั้นๆ ที่คุณเหมือนตื่นขึ้นมาจากภวังค์ คือเห็นความคิดของตัวเองเหมือนกำลังมองคนอื่น คิดอยู่ โดยวินาทีที่คุณเห็นแล้ว กลับมารู้สึกที่ลมหายใจของตัวเองได้ ถ้าคุณเกิดมีประสบการณ์นั้น แม้เพียงแค่ครั้งเดียวหรือแค่แวบเดียวก็ตาม ก็ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะนั่นคือครั้งแรกในชีวิตที่คุณได้ทำลายเรื่องโกหกที่ยิ่งใหญ่ลงได้แล้ว นั่นคือการพิสูจน์ที่คุณหามาได้ด้วยตัวเอง ว่าไม่ใช่ความคิดของคุณในวินาทีที่คุณเห็นความคิดนั้น คือหลักฐานชั้นดีที่บอกว่า คุณเห็นกับสิ่งที่ถูกเห็นคือเป็นคนละสิ่งกัน คุณไม่ได้เป็นรถคันนั้น แต่คุณคือคนผู้ที่นั่งดูอยู่ริมหน้าต่าง คุณไม่ใช่ก้อนเมฆก้อนนั้น แต่คุณคือท้องฟ้าที่มองเห็นก้อนเมฆลอยผ่านไปมานี้คือการเห็นครั้งแรกที่วิเศษที่สุดของคุณ เป็นการค้นพบที่สำคัญที่สุดที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาล ถามว่าแล้วทำไมการเห็นการรู้สิ่งนี้แค่ครั้งเดียวถึงได้สำคัญอะไรขนาดนั้น คำตอบคือการค้นพบอิสรภาพที่วิเศษสุดนั่นเอง คือเมื่อคุณรู้ว่าคุณไม่ใช่ความคิดเป็นแค่เมฆลอยมา คุณจึงไม่จำเป็นต้องตกเป็นทาสของมันอีกต่อไป เพราะถ้าความโกรธเกิดขึ้น คุณก็ไม่ต้องเป็นไฟลุกโชนไปกับมัน คุณแค่มองดูเห็นมันได้ เหมือนเห็นรถสีแดงวิ่งผ่านหน้าต่างด้วยความเร็วสูง แล้วมันก็ผ่านไปหายลับไปในที่สุด หรือเมื่อความเศร้าเข้ามาเยือนก็ไม่จำเป็นต้องจมดิ่งลงไปในมหาสมุทรแห่งน้ำตา แต่เพียงแค่รับรู้ได้ว่า ตอนนี้เมฆฝนก้อนใหญ่กำลังลอยมา และจะผ่านจากไปเหมือนเมฆก้อนอื่นนั่นแหละ หรือเมื่อความกังวลเกิดขึ้น คุณก็ไม่ต้องถูกมันลากเข้าไปในโลกอนาคตที่น่ากลัวอีกแล้ว คุณก็แค่เห็นว่ามันเป็นเพียงความคิดอีกเรื่องหนึ่งที่จิตของคุณสร้างขึ้นมาเอง กุญแจดอกสำคัญที่คุณเพิ่งค้นพบก็คือลมหายใจ โดยลมหายใจคือที่พักพิงที่ปลอดภัยที่สุดดีที่สุดของคุณ ลมหายใจคือบ้านที่สงบสุขที่สุดที่คุณสามารถกลับมาได้เสมอๆที่คุณต้องการ ไม่ว่าพายุความคิดข้างนอกจะโหมกระหน่ำแค่ไหนก็ตาม คุณแค่รู้สึกตัวแล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจหนึ่งครั้ง เพราะลมหายใจคือบ้านที่สงบสุขที่สุดของคุณเอง พลังทั้งหมดอยู่ในหนึ่งลมหายใจนั้น คือพลังของการตื่นรู้ พลังที่ไม่ไหลไปตามกระแสพลังการเป็นอิสระ จากเรื่องโกหกทั้งหลายที่คุณเคยเชื่อมาทั้งชีวิต ต่อไปนี้ คุณมีเครื่องมือที่ทรงพลังอยู่ที่ตัวของคุณแล้ว ต่อไปนี้ทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่ากำลังจะจมไปกับอารมณ์ใดๆ หรือความคิดลบความทุกข์ความเศร้าใดๆ คุณก็แค่นำการทดลองหนึ่งนาทีนี้กลับมาใช้กับตัวเอง รู้ทันความคิดแล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจ ลองฝึกทำซ้ำๆบ่อยๆจากที่เคยเห็นแค่เสี้ยววินาที คุณจะเริ่มเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนานมากขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง คุณจะกลายเป็นท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ที่มองเห็นเมฆทุกลูกลอยผ่านมาแล้ว ก็ลอยผ่านไป โดยที่เมฆเหล่านั้นไม่สามารถทำอะไรท้องฟ้าได้เลย วันนั้นคุณจะได้พบกับความสงบสุขที่แท้จริงในชีวิต ความสงบสุขที่ไม่ได้มาจากภายนอก แต่เป็นความสงบสุขที่อยู่กับใจคุณมาตลอดเวลาอยู่แล้วนั่นเอง สรุปหัวใจสำคัญของเรื่องวันนี้ที่อยากให้ทราบไว้ก็คือ ข้อที่หนึ่ง คุณไม่ใช่ความคิด แต่คุณคือผู้ที่เห็นความคิดค่ะ ข้อที่สอง ความคิดและอารมณ์ทั้งหลายเป็นเพียงแขกที่มาเยือนแล้วก็จากไป ไม่ใช่เจ้าของบ้านที่แท้จริงค่ะ และข้อสาม ลมหายใจคือที่พักพิงที่ปลอดภัยดีที่สุดที่คุณสามารถกลับมาได้เสมอ เพียงแค่หนึ่งลมหายใจก็เพียงพอแล้ว ฉะนั้นต่อไปนี้ขอให้คุณเห็นทุกความคิดของคุณเหมือนเห็นก้อนเมฆบนท้องฟ้า และขอให้คุณพบกับอิสรภาพที่แท้จริงได้ โดยเริ่มต้นจากหนึ่งลมหายใจของคุณเอง เชิญทุกท่านลองทำตามแล้ว รู้สึกว่าได้เห็นอะไรบางอย่าง แม้เพียงแค่แวบเดียวก็ตาม ลองแบ่งปันกันคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอนี้เขียนสั้นๆหน่อยว่า เห็นแล้วแม้แค่แวบเดียวก็ตาม เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ ลองทำตามบ้างนะคะ สาธุกับทุกท่านค่ะ
และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ